ทุกทุกช่อง
ซีเด้อบ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้ดอก คัน
ถึงเมื่อแล้วนะแม่
เออคันคันว่าเบอร์เบอร์โทรแม่สมพรนั่น โทรมาเวลาไปสร้างบุญอยากเฮ็ดบุญค่อยโทรมาบ่บ่แม่นว่าสิอยากได้แต่เงินบ่แม่น คือว่า อยากดูดวง
ค่ะ
อยากอันนั้น อยากถามปู่
ค่ะ
คิดฮอดปู่อยากสิเฮ็ดจั่งใดเนาะปู่ให้โทรไปเบอร์แม่หอม
ค่ะไปที่เบอร์แม่หอม
เออเอาเอาเอาให้มันชัดแจ้งซะบัดโทรมามันมั่วกันเบิดซั่นเดะ
อืม
บ่บ่แม่นว่าบ่ดีดีเบิดแล้วเพิ่นซอยทุกอย่างดีเบิด เพียงแต่ว่าเบอร์เสือก็ไปหาเสือซะ เบอร์แม่หอมหวนก็ไปหาแม่หอมหวนเบอร์สมพรนี่สิไปโลเฮ็ดบุญอย่างเดียวบ่มีอย่างอื่นปนเลย
เออ เออ เบอร์ช่างเลี้ยนก็ไม่ต้องไปบ่
บ่ สั่งเหรียญก็มานี่
เออ
เสือก็มานี่โทรผู้อื่นบ่ติดก็มานี่โอ้ยแม่สมพรก็บ่มีเวลาสิสิรับปานนั้นคันเว้าไปก็โอ้ยเวียกที่นี่กลับไปบ้านแล้วโทรเบาๆจักหน่อยเด้อสิไปบ้านแล้ว
เออจะกลับแล้วนะแม่วันนี้นะเออ
จะกลับแล้วถ้าอยู่นี่มันก็เฮ็ดกับข้าวให้ปู่แล้วก็ว่างก็รับได้เบิดมื้อแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ที่นี่มันมันบ่ว่างเด้บัดนี้
ค่ะ
มันบ่ว่าง มันบ่ว่างโทรเบาๆจักหน่อย เป็นเรื่องเสือเป็นจังหวะเขาเห็นเจี๊ยบหนึ่งหกห้าที่ว่า เอาเอาตังใส่นั่นไปแล้วแล้วเว้าว่า แม่เบิ่งให้แน่นั่นก็บ่ได้เบิ่งและเด้อจังหวะ เอฟ ซี คนนั้นเขาโทรมาพอดีมันเลยได้โอกาสพอดี
มนต์เขามาก่อน
ได้ได้ได้โอกาสพอดีบ่แม่น
อืม
เขามาหาแม่สมพรก่อน
ว่า บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้
อ่ะแม่มีอะไรฝากแม่สมพรคะสวัสดีค่ะคุณแม่
เอากิน
ค่ะ
โอ
ทั้งรถจะถุงดูแซ่
้
โอ
บแซ่บขน
ยค่ะ
้ยขอบคุณขอบคุณ
มเขาอ่ะ
แม่มาแต่ใจ
หลาย ๆ แม่ขอบคุณจ้ะ
จ้าจ้า
เอาอีหยังล่ะไปกินแม่
เออ
เอายังก็เอามันมีสองอย่าง
เอายังเอา
เออเอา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 นี่จักถุงก็พอแล้วเนาะ
อ่ะยก ยกโชว์เอฟ ซี
จ้า
แม่เนาะ
หน่อย
จ้า
จ้าจ้าคือบ่เอาไปไหว้ปู่น่ะ
โอ้ของของฝาก
เอากล้วยไปแล้ว
เออเออเออ
อ๋ออันนี้ของ
เอากล้วยไปไว้แล้วนี่แม่
เออเออจ้าจ้า
กินเลย
สมพรกินทั้งรถ
ค่ะค่ะค่ะ
ทะเบียนรถเพิ่นก็งามงาม
งามบ่เลยแม่
ทะเบียนรถรถงามก็งามก็เบิ่งเอาติมันงามอ่ะ
งาม งามทุกคนนั่นล่ะ
นี่
งวดกับงวดที่แล้วก็มันงามจังซี่ล่ะพี่น้อง
แม่น แต่งวดที่แล้วใครเลยเนาะ
เออ
เออสิได้ห่อเขาแม่
งวดงวดงวดที่แล้วมันบ่นั่น
พ่ออยู่ไสล่ะแม่
พ่อเขาห้องน้ำด้วยแม่
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
จ้า
ไปหามันเมียปากก่อนไปฝากไว้แล้วแม่มัน
กำลังสิกลับแล้ว กำลังกำลังสิกลับ
จ้าจ้า
กำลังสิกลับแล้วแล้วบ่มีหยัง
ค่ะ
โชคดีทุกคนเด้อ
ค่ะ
บอกปู่แล้วว่าอย่าฮ้องสมพรมาเถอะพอวันที่สิบหกมาเที่ยเดียวโลด ผัวก็ให้มาอยู่ตั้งหลายมื้อแล้วห้ามื้อแล้วนี่ ผัวลูกเขาก็ให้มาอยู่ตั้งห้ามื้อบัดนี้จะไปเฮ็ดเวียกเจ้าของก่อน
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี บ่เป็นตาโทรก็อย่าเพิ่มเธอให้เลขออกค่อยโทรก็ได้ <laughs> ไปบ้านมันบ่มีเวลาหับเด้ หับหลายผัวก็สิเหลียวเบิ่งอีกแล้วบ่ได้เหลียวหยังดอกโอ้อีนี่มันบ้าหลายเด้สิว่าอีกบ่ได้ว่าคนอื่นเด้ว่าเมียเจ้าของ โอ้อีนี่มันบ้าหลายเด้พะนะก็เหลียบตาเบิ่งซั่นน่ะ ถ้ามาอยู่นี่บ่เป็นหยังแล้ว อยู่พุ่นก็เบาๆเวลาเฮ็ดบุญค่อยโทร
อืม
เวลาสิเฮ็ดบุญค่อยโทรว่าเออจะไปเฮ็ดบุญมันนั้นมันร่ำมันรวยค่อยว่ากัน อย่างอื่น ตัวใดแม่นแม่นแม่สมพรเอ้ยตัวใดแม่นแม่นแม่สมพรฮู้แม่สมพรก็สิรวยคักกว่านี้ล่ะบ่ถูกหรอกซ้ำนี่ <laughs> อย่าถามคักๆเธอคือกันเบิดละเด้อพี่น้องเอ้ย คักคักบ่ล่ะงวดที่แล้วเจ็ดสองกับสามแปดคักบ่ก็คิดเอาเท่านี้ก็พอ
เออ เออ
เนาะถ้ามันคักปานนั้นมันสิผิดบ่ จ้า บ่ได้บ่ได้ว่าเด้อนับถือฮักทุกคนแหละคนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเบิ่งน่ะโอ้ยมื้อนี้ลองเปิดโทรศัพท์เบิ่งสองมื้อแล้วมีแต่คนนอนเบิ่งนั่งเบิ่งโอ้เป็นตาม่วนอืมดีคือกันเนาะ
ชัดเจน
โควิดเพิ่นระบาดจังซี่ผู้ผู้เฒ่าอยู่บ้านหรือคนอยู่บ้านก็ได้ม่วนกับปู่ไป เบิ่งเพลิดเพลินไปโอ้สมพรฟังก็มีความสุขอยู่เว้าดีก็ดีเว้าบ่ดีงานมันจะเข้าสมพรเด้ เว้าบ่อยๆหลาย
อืม
แม่นบ่ล่ะ เออดีก็ดีมันบ่ดีเดี๋ยวมันยากไปบัดนี้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อ
ค่ะ
เจ็ดสองปู่ว่าเจ็ดสองมันเป็นจังไดก็เบิ่งเอาน่ะปู่เว้าอยู่หั่น
เออ
เจ็ดหลายหลายปู่รูปอยู่นั่นเจ็ดหลายหลายมันหลายแบบใดก็บ่ฮู้คือกันน่ะสมพรก็จะไปตีเอาคือกันล่ะ เจ็ดมันหลายแล้วรูปอยู่หั่นเจ็ดคือหลายแท้ แล้วเว้าอีหยังอีก มื้อนี้เว้าหยังเจ็ดติ เมื่อวางเลย
นี่จะเจ็ดอะไรเจ็ดหลาย
เจ็ดหลายเจ็ดสองจะกินได้บ่รถก็ตรงที่รี่ที่รี่ไปเลยเด้อขี่ตรงที่รี่ที่รี่ไปเลยเดี๋ยว
อืม
ฮับสายอันนี้โซ่สักอันเด้อเพิ่นจะเว้า
อ่ะรับลองรับโชว์สิ
วางได้ฮับโซ่จังหน่อย
อ่าอ่าลองรับโชว์หน่อย <laughs> สวัสดีค่ะหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สมพรมาจ้า
จ้าแม่นจ้า
แม่สมพรกลับบ้านยัง
กำลังจิกลับกำลังจิกลับ พอดี
มาอยู่โดนหลายมาอยู่โดนหลายผัวสิทิ้งเลยเนี่ย
<laughs> มาอยู่โดนหลายหัวติดทิม
แม่สมพร
จ้า
ฝากซื้อให้แม่หอมหวนได้เด้อโอ้อยู่ไก่แห้งเลยสมพรแม่สมพรอยู่โคราชอยู่บ้านไหนจ้า
อยู่อยู่ในอำเภอเมืองเลยอยู่หม่องคางภาษาจีนนั่นล่ะภาษาเจ๊กภาษาจีนเพิ่นฮ้องหม่องหั่นจ้าภาษาจีน
นี่เดี๋ยวนี้ยายอยู่อันแม่แม่อยู่อัน อำเภอหนองหงแม่
น้องหงน้องหงจังหวัดหยังล่ะแม่
วัดบุรีรัมย์แม่แม่สมพร
โอ้ยไก่ก็แม่สมพรอีกตัวนั่น
ก็นั่นแหล้วเจ้ามันไกลนั่นแหล้วเจ้าว่าที่ฐานหอดปูกับบ่หอดอยู่นี่
อ้าวบ่ฮอดจังไหนจะอยู่ประเทศนอกเขายังอธิษฐานมาฮอดอันนั้นบุรีรัมย์เด้อ เขาอยู่นอร์เวย์พุ่นน่ะเขาอธิษฐานมาน่ะบ่เห็นสิเขาแตกบึ้มบึ้มมาน่ะขน
แม่สมพรรู้บ่ว่าเจ็ดหนึ่งน่ะเจ็ดหนึ่งตอนตอนหนึ่งเจ็ดน่ะแม่สมพรก็เบิ่งดิ
เจ็ดหนึ่งได้หลายบ่ล่ะแม่ได้หลายบ่
สิบบาทแม่สมพรได้สิบ
โอ้ยได้สิบบาทเสียดายเลขเด้
แต่จังหวัดน่ะดอกบัดนี้มาเต้นใส่เจ็ดสองน่ะกับสามแปดน่ะแม่สมพร
วินบ่ล่ะบัดนี้
บินเต้นสามสอง
ถือสิบบาทเต้นใส่อันนี้มาตีนั่นคือ
เต้นใส่ตักต่อดังจิ๊บเลยแม่สมพรบอกปูเด้อเด้อ
ตำต่อเลยติ
คือกันเบิดนั่นล่ะคือกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ
อยู่บ้านโนนสวรรค์น่ะแม่สมพร
ข้างหลังนี่เจ็ดสองวัน
จ้า
ไม่เจ็ดสองรุ่นใหม่เนี่ย
บ้านโนนสวรรค์อำเภอหนองหง
อ๋อ รุ่นรุ่นใหม่หันนั่นว่าได้เจ็ดสองคือเขารุ่นเก่า
แม่ ค่อยๆเอาค่อยๆเบิ่งไปเขาบ่เซาขายง่ายดอกเลขนั่นน่ะ
แม่สมพรอยากไปเห็นปูอยู่เด้
อยากเห็นก็มาเถอะแม่อยากเห็นน่ะมาเถอะ
แม่แม่สมพรรถก็บ่มีสิไป
โอ้ เออ
คันไปก็สิอาศัยแม่สมพร
รถตัวนี้ราคางามอีพร
เออ จ้า
กระตาหมาไอ้ตาอยู่ไหนตา
อันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้เฮ็ดบุญน้องปูกันเกิดมาบ่เคยได้สร้างพญานาคแม่สมพรจังได๋สิได้สร้างจังว่าว่าอยู่นี่
มาแม่กระเป๋านะ
อ้าวก็โอนไปเบอร์แม่หอมน่ะเด้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้งวดนี้คนที่น้องคือบ่ทันได้มีเงินอยู่ ได้สิบบาทนึงเต้นใส่บ่หันไปเหมือนกับแม่สมพร
อืม เป็นใช่เบิดแล้ว
เต้นใส่ไปเบิดเลยติโอ้มันบ่หลาดอกแม่เพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่เสร็จง่ายดอกเป็นเดือนพุ่น
อืม
ว่าเต้นใส่บ่หันยังอยู่หัวอยู่ยังว่าเนาะ
เออ เป็นเป็นเดือนก็อีกตั้งสามงวดพุ่นสิบ่ถูกแน่บ่
อันอันสองเก้านั่นสองเก้าเขียนมาแล้ว ว้าวพะนะแม่สมพรคือสิบ่มีโศกคักแท้
อ้าวก็ก็คิดเอาแม่คิดเอา
จังว่าจังใดจังใดแม่สิบ่คือเป็นคนบ่มีโศกคักสิเกิดมาบ่เคยถือเลขฮอดร้อยอยู่เที่ยเด้แม่สมพร
แม่ก็อย่าไปซื้อหลายแม่ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวมันก็ได้หกล้านแล้วเด้แม่
สาธุ
ซื้อลอตเตอรี่น่ะใบเดียวนั่นน่ะ
ได้ยินบ่
จ้า
หกล้านเดี๋ยวคนละครึ่งเลยกับปู
เจ้าจะแบ่งให้ปู่คนละครึ่งติ
เออเอาคนละครึ่งเลยกับปูนั่น
อ้าวแม่ก็ไปซื้อห้าสองเจ็ดทะเบียนรถสมพรตัว
ไม่จะเอาเส้นผู้ตาบ่
เนี่ยได้แล้วได้
จักใบหนึ่ง
ไม่ได้บ่
ได้แค่
ห้าสองเกตเนาะ
น้ำหมาเห็นมันบ่
เออซื้อใบเดียวก็ได้หก
ผู้ตา
มาได้สองอันแล้ว
ล้านเป็นไปได้อยู่เด้ล่ะ
แม่สมพรแม่สมพร
เออนี่หวานแต่นี่
จ้า
ฝากบอกปูในเด้ออันอันเจ้ามือเจ้ามือเรียกอยู่บ้านแม่เนี่ยเพิ่นเป็นกำนันแม่นบ่
ให้แม่ดูเลย
ฝากบอกปู่เนี่ย
บนแม่แม่สมพร
สามเทื่อนี่
เออ
เพิ่นไปบนไว้เพิ่นบ่ให้ถือแม่
สามเทื่อมือเจ้าฟังเบิ่งก็ได้ยินแต่เสียงโตทุกมือ
โอ้ ปู่เอ้ย
เด้อบอกปูมาล้างอาถรรพ์ให้แน่
ล่ะ เบิ่งทุกมือจ้างอยากมา
ปู่ ปู่
ซื้อตัวใดแต่ยาจะใส่ก็ไม่จะรวยแม่แม่สมพรมันเป็นน้ำตัวนี้พอเจ้ามือเพิ่นเพิ่นเป็นกำนันเด้อยู่นี่
บอกปู่ว่าจังไหนแม่บอกปู่ว่าจังไหน
บอกปูว่าให้ปูมาล้างอาถรรพ์ที่เจ้ามือเอิ้นอันอันอันที่ยังเพิ่นเดินนั่น ผู้ผู้รับซื้อเขาน่ะเพิ่นเดินอีหยัง
เจ้ามือเจ้ามือใหญ่เขาไปบนบะไว้ว่าบ่ให้ออกติ
เออเพิ่นบนไว้เพิ่นว่าแบบที่ว่าเลขเขามาในหมู่บ้านนี่น่ะแม่สมพร
โอ้ บ่ให้บ่ให้ถูก
บ่ให้ถือบ่ให้ออกบ่ให้เพิ่นไปบนให้เจ้าตาปูบ้านน่ะ
โอ้
ไปแก้บนเพิ่นแล้วรับไปรับแก้บนอยู่บ้านมันนี้แต่พ่อบ่อยากซื้อเยอะเม็ดน่ะเลขเก้าสองน น่ะสองเก้านั่นน่ะ
โอ้เจ้ามือเพิ่นไปบนรัดไว้
มันเป็นบนรัดแม่สมพรจะได้บอกปูได้เด้อ
เอาแม่เว้ากับปู่ได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้แล้วสัตว์เป็นหยังนี่
เพิ่นซื้อกำนันกีรศักดิ์ศรีนาม
โอ้แม่แม่อย่าออกซื้อเพิ่นแม่แม่
บอกก็
เดี๋ยวสิตัดบอก
โอ้ย่านปู่บ่ฮู้
ตัดบ่เป็น
ย่านปู่บ่ฮู้ บอกว่าจะ
เออบอกว่าเป็นหยังเพราะว่าเพราะว่าแม่โทรอยู่ในเฮียนแม่ว่าเป็นหยัง
เออแม่โทรอยู่ในเฮียนแม่
เออ
อันนี้ห้ามออกตัวโลกมันมาเลย
แม่สมพรคันคันบ่เสียคันบ่เสียมันก็คือคือในบ้านแม่นี่บ่เคยมีผู้ถือเรียนได้ฮอดหมื่นฮอดล้านจักเที่ยเด้แม่สมพร
เออ เตี้ย
ถือก็บ่เกินตัวละสิบบาทยี่สิบบาทจังซี่แม่
อ้าวก็ซื้อตัวละสิบบาทจะถือฮอดล้านยังไงล่ะแม่ว่า
เอาก็ซื้อซื้อตัวละหลายมันบ่ถือเลยได้ได้มาแต่ไสแต่สร้างนี่แม่สมพร
ก็ซื้อไปทั่วห้าสองเจ็ดนี่ซื้อจักหมื่นหนึ่งน่ะมันถือเท่าไหร่เขาจะจ่ายบ่แม่
เอา สิลองเอาจะขาร้อยบาทสิลองเอาจะขาร้อยบ่หาสองจุด
แม่ แม่บอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ให้ไปซื้อเลขเด้อเดี๋ยวนี้ มาไปซื้อเลขเขาจีบ่จ่ายไปซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวลงทุนร้อยเดียวนั่นน่ะ
หาสองโอ้หาหยังก่อน
ห้าสองเจ็ด
เออ เลขท้ายสลากกินแบ่ง
หาสองเจ็ดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน
เออ เขียนว่าก่อนมันจะลืม
ถ้าออกตัวนี้บอกปูเลยเด้อนี่เด้อ
จะให้ปูเท่าไหร่ก็
คนละเครื่องเลยกับปูอ่ะ
เอาเดี๋ยวสิลืมเด้เพราะถือกแล้วโอ้ยคือสิให้หลายแท้จะว่าอีกล่ะ
อ่าอ่าสองเจ็ดหรือเจ็ดสองนะแม่สมพร
ห้าสองเจ็ด
อ่าสองเจ็ดเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่เด้ออย่าไปซื้อเลขนะมันมันลอตเตอรี่มันมีหลายรางวัล
จ้าโอ้ย เด้อ
เกิดมันว่าถือกรางวัลที่หนึ่งมันก็มีรางวัลที่สองมันก็มีสามตัวสองตัว
แม่ก็ฉลาดเนี่ยละแม่สมพรแม่ก็เอาตัวนี้จะสองใบก็เอาคนละใบกับแม่กับกับแม่กู้หอมหวนตัวกับปูตัว
เออเอาสุพรไว้ไว้ใส่บ่ให้น้ำแน่ตี
เอาสมพรเดี๋ยวสิไปเลี้ยงเบียร์จะจับหนึ่ง
<laughs> โอ้ย
คือสมดุลกันแท้
จิ เออ
สมพรเดี๋ยวสิไปเลี้ยงเบียร์สมพรจะกักหนึ่งเนี่ย
โอ้ตายตายสมพรกับจิบ่วินเตี่ยก็ให้สมพรจักหน่อยนะแม่พอมีแฮง
จะกักหนึ่งเก่าหลาสมพร
เออ
โอ้ยอยากไปหา
แม่ไปซื้อลอตเตอรี่ชุดหนึ่งก็พอเด้อแม่เด้อใต้ดินอย่าไปซื้อมันมันจิบ่จ่าย
โอ้ยแม่สมพรละเบิ่ง อันซื้อซื้อถือฮอดร้อยหนึงถึงกับว่าเลขอันนะ
เออ แม่
เออ
แม่อย่าไปเว้าเรื่องเจ้ามือหลายเดี๋ยวเขาจิไปข่าวเด้อ
เอาบ่กล้าขาดอกแม่บ่กล้าขาแม่ดอกแม่สมพร
เอาเขาขิวเนาะเขาขิวเนาะ เขาขิวคนซื้อ
ออกมาโดนแล้ว ออกมาโดนแล้วแม่สมพร
เออ เออ
เขาเจ้าก็อยากได้เงินเฮาก็อยากได้เงินเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดเฮาก็หาไปเฮาก็ซื้อเท่าใดเฮาก็หมดไปนี่แม่สมพร
เออ ว่าจะเป็นตัวใดมันไม่ได้ขิวเราง่ายๆดอกกู
นี่คือ เลขรถ
เราเว้าตรงๆมันบ่ออกดอก
แม่สมพรนะคะ
ต้องไปแปลต้องแปลต้องแปล
ทะเบียนรถเจ็ดห้า สองเจ็ดนะคะ ที่มารับแม่สมพรกลับบ้าน ที่โคราชเนาะค่ะ
พอเวลาออกแล้วมันแปลง่ายสิ <laughs> เวลาออกแล อันไหนก็แม่นเบิด เออ เอออันนี้เราก็ว่าไม่ ไม่น่ะกินอีหยังนะ ข้าวไปจนตายนี่ไหนแล้วว่าข้าวจนตาย เออนั่นแหละแม่ก็เปเอาใส่ไปจนตายมันใส่แบบไหนมันใส่จนตาย ได้เด้อพอเด้อลูกแม่มาบ่ได้บ่ยากธนาคาร แม่ขึ้นไปทั่วแม่ สิเว้าสิได้เว้าลูกสิกลับบ้านแล้วเด้
มันดิ้นแม่นบ่
ฮับให้แม่ เราก็เว้าม่วนๆไปซื่อๆเด้อ เรื่องเลขอยู่นะ